ต่อมาในข้อขอไข่เป็นเรื่องของการรับรองการใช้สิทธิ์ตามที่เราพูดถึงนะครับว่าจะต้อง ยื่นต่อผู้รับรองการใช้สิทธิ์ตามข้อสาม ก็คือในข้อขอไข่เนี่ยการรับรองการใช้สิทธิ์ในข้อที่สามนะครับ ให้บุคคลดังต่อไปนี้เป็นผู้รับรองการมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ในสังกัดในแบบหกศูนย์ศูนย์ห้า อ่าทีนี้เรามาดูนะครับว่าใครมีอำนาจ ในการที่จะรับรองการใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านได้บ้างนะครับ วงเล็บหนึ่งให้หัวหน้าหน่วยงานซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าประเภททั่วไประดับชำนาญงานขึ้นไป นะครับประเภทวิชาการระดับชำนาญการขึ้นไปหรือดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับหกหรือเทียบเท่าเป็นผู้รับรองการมีสิทธิ์ของข้าราชการส่วนท้องถิ่นในหน่วยงานนั้นนะครับนี่คือผู้ที่จะรับรองนะครับวรรคต่อมาให้ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปอย่างน้อยหนึ่งระดับเป็นผู้รับรองการมีสิทธิ์ของบุคคลตามวงเล็บหนึ่งซึ่งไม่ได้ดำรงตำแหน่งตามที่กำหนดไว้ในวงเล็บสอง วงเล็บสองก็คือให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นประเภททั่วไประดับอาวุโส ประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไปประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลางขึ้นไปประเภทบริหารท้องถิ่นหรือดำรงตำแหน่งระดับแปดขึ้นไปหรือตำแหน่งที่เทียบเท่าเป็นผู้รับรองการมีสิทธิ์ของตนเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นข้าราชการประเภททั่วไปอาวุโส ชำนาญการพิเศษอำนวยการระดับกลางขึ้นไปบริหารท้องถิ่นระดับ แปดขึ้นไป หรือที่เทียบเท่าเนี่ยสามารถที่จะรับรองตนเองได้เลยนะครับ